สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎประจำช่วงวันที่ 16-30 กันยายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่สถานะคนโสดนะ สถานการณ์ความรักคนโสดกรกฎ จะเป็นยังไงคะ Hermit สองดาบค่อนข้างจะปิดใจนะ แต่จะมีคนเข้ามา เป็นคนที่รู้จักจากโลกออนไลน์ทางไกล แต่คุณเนี่ย ยังยึดติด กับอดีตหรือกับใครสักคนที่อยู่ในใจ ของคุณนะคะ คุณเลยวางคนคนนี้ ใครเข้ามาก็จะวางเขาในลักษณะของความเป็นเพื่อน ซะส่วนใหญ่ ต่อไปคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง King of Cups นะคะ Judgment 6 ไม้เท้า 5 ถ้วย 3 ถ้วย ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่น มีน กรกฎ หรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาเอง หรือคนที่มีอิทธิพลต่อเขาเนาะ ตัวเขานะคะ เขาจะมีอดีตของเขานะ ทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยจะวางใจ หรือไม่ค่อยกล้าที่จะมีความรักครั้งใหม่ อาจจะมีคนคุยเรื่อยเปื่อยนะคะ คุยคนนั้นคุยคนนี้ แต่จะให้รักจริงๆก็คงไม่ง่ายนะคะ คงไม่ง่ายเลย จะติดเพื่อนมีสังคมของเขามากกว่า ที่จะโฟกัสไปในเรื่องราวของความรัก ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ10 เหรียญ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คุยแล้วสบายใจ นะคะ เป็นคนที่คุยแล้วสบายใจ เป็นคนที่ดูเหมือนจะเข้าใจอะไรง่ายๆ หรือเข้าใจอะไรเกี่ยวกับเขาได้ดีนะคะ แต่เขารู้สึกกับเราเหมือนเพื่อนคนหนึ่งอะเป็น feel friend นะคะ เป็นเชิงมิตรมากกว่าเชิงชู้สาว มันเป็นเชิงความสบายใจ ในระดับนั้นอะ ต่อไป คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Devil คุณคิดกับเขามากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะ จัดมากนะคะ Devil 6เหรียญ แต่คุณยังกล้ากลัวกลัวที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองออกไป กล้ากลัวกลัวในบางคำพูด บางประโยค บางการกระทำ กลัวว่าเขาจะรู้ความรู้สึกหรือความคิดของเรานะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ สิ่งที่อยู่ในใจ 4ดาบ 5ดาบ โห เขานิ่งมากเรื่องความรักจริงๆ เราคุยกันเป็นเพื่อน เป็นอะไรไปก็ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องความรักนะ เขาฝังใจเกี่ยวกับคนรักเก่านะคะ เขายังไม่ลืม มันไม่ใช่เรื่องของการที่เขายังรักคนเก่านะ แต่เป็นความเจ็บปวดที่มันฝังใจนะคะ ทำให้เขาไม่กล้า ที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปกับใครมากมายนะคะ อยากให้เข้าใจตรงนี้ ต่อไปบทสรุป บทสรุปนะคะ Ace of Swords 6 ดาบ The Fool 2 ไม้เท้า Queen of Cups Page of Wands นะคะ เดินหน้าต่อหรือเจอกับคนที่เขามีอดีตอยู่ข้างหลัง เขาเดินหน้าแต่เขายังไม่ เขาทิ้งนะ แต่เขายังไม่ลืม เขายังฝังใจคนโสดค่อนข้างที่จะเด่นว่ายังโสดอยู่ นะคะ ยังคงโสดอยู่ในช่วงนี้ ไม่มีวี่แววจะสละโสด เซียมซีบอกว่าหลงรักแบบจริงๆ เป็นห่วงเสมอ หวั่นไหว ให้ความรักนะคะ Getting to know each other ยังต้องใช้เวลาในการทำความรู้จัก กับเขา ให้มากกว่านี้นะคะ รู้จักกันไปก่อน เราอาจจะชอบเขาตอนนี้ เราอาจจะมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเขา ยังไม่ได้รู้จักเกี่ยวกับเขานะคะ Express your love นะ แสดงออกความรักนะคะ คุณอาจจะไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้ตรงๆ แต่เป็นในเรื่องของการ support ให้กำลังใจ take care ดูแล แบบนี้ค่ะ เป็นเพื่อนที่ดีให้กับเขาก็ได้ วันหนึ่งถ้า รู้จักกันมากขึ้น มันอาจจะเปลี่ยนความรู้สึกของเขาก็ได้นะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไป คนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะ ฝั่งคุณ Lovers นะคะ Wheel of Fortune 7 ไม้เท้า โอเค Nine of Cups Tower นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเป็นไปได้ดี จะมีเวลาให้แก่กันมากขึ้น มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เข้าใจกันมากขึ้น คือมันค่อนข้างจะ ดีขึ้นอะถ้าใครก่อนหน้านี้เคยทะเลาะหรืออะไรนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีกอบโกยไว้ มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาชอบมาอะไรคุณนะ แต่คุณตั้งกำแพงกับเขานะ คุณไม่เล่นด้วย คุณไม่ได้สนใจ คุณไม่อยากมีปัญหากับความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะดีในปัจจุบัน ต่อไปคนรักของคุณเป็นยังไงล่ะ Queen of Cups นะคะ The Fool The Moon 9ไม้เท้า แล้วก็5ดาบ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างมันจะกลับมาดีขึ้น แต่มีบางอย่างในใจเขานะคะ หรือในความคิดของเขาที่มันยังคง มีตะกอนอยู่ ตะกอนของความรู้สึก ที่สูญเสียไป นะคะ หลายๆอย่าง ความรู้สึกของเขาช่วงนี้จะเป็นช่วงของการค่อนข้างจะเซนซิทีฟ นะคะ ให้ แนะนำนะ คือ ตามใจเขานิดนึงนะคะ หรืออาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรให้กับเขานิดนึง ให้เขาได้ชื่นใจ ขึ้นมานิดนึง อย่างน้อยก็ให้มันดีขึ้นแหละ นะคะ เขายังมีความ งงงงิ้งงิ้งอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ ช่วงนึงแหละ มันยังมีความขุ่นเคืองอยู่นะคะ แต่ของเรานี่คือ สบายใจขึ้นมาหลายหลายหลายแบบเยอะมากเลยนะคะ เขายังมีความระแวงเกี่ยวกับเราอยู่บ้าง ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Nine of Wands เขายังไม่เห็นไหม เขายังระแวง แล้วเขายังไม่แน่ใจในตัวคุณ เขาให้โอกาสคุณนะ แต่เขาก็ยังคงส่องเรื่องของคุณอยู่ หรือสืบเรื่องของคุณ นะคะ ว่ามีใครเข้ามาคุยไหม มีใครมาจีบหรือเปล่า หรือคุณไปคุยกับใครไหม ยังไงนะคะ แผลที่มันเจ็บ แก้วที่มันแตก มันแตกนะคะ แตกคือแตกนะคะ สำหรับเขา มันไม่กลับมาเหมือนเดิม มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน คนคนนี้ถ้าสูญเสียความเชื่อใจแล้วคือยาก บางคนอาจจะแบบให้อภัยกลับมาด้วยความแบบใช้ความรู้สึกอย่างเดียวในการตัดสินใจ แต่บางคนก็จะใช้เหตุผล ใช้การวิเคราะห์หลายๆอย่างนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่ง ดังนั้นก็จะออกมาในลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สามดาบ Temperance คุณพยายามที่จะเยียวยาเขานะ พยายามที่จะเยียวยาบาดแผล เยียวยาสิ่งที่มันเคย ชำรุด ความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาแตกร้าวต่างๆ กังวลนะ แต่พยายามที่จะ เคลียร์ พลังงานทุกอย่างให้มันเป็นพลังงานบวกในความสัมพันธ์ เติมความหวาน เติมอะไรเข้าไป คือต้องการจะแก้ไขจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่ แก้ไขส่งๆ หรือกลับมาคืนดีกันส่งๆ แค่นั้น คือคุณค่อนข้างจะแบบทำด้วยใจจริงๆนะคะ ต่อไป เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ The World โอเค 10 ถ้วย โอเค การให้โอกาสครั้งนี้มันคือการที่ความสัมพันธ์จะได้เริ่มต้นใหม่ ใช้เวลาเป็น10ถ้วยด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิม แต่ขออย่างหนึ่งคือเจ็บไม้เท้า เขายังมีกำแพงเล็กๆอยู่บ้าง พูดง่ายๆว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายทำความเข้าใจตัวตนของเขาแบบนี้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมภายใน 15 วัน แต่หลังจากนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้ ช่วงเวลาแล้วก็ความสม่ำเสมอความจริงใจจะเป็นตัวพิสูจน์ ให้เขาได้กลับมาเชื่อใจเราอีกครั้งนะคะ บทสรุป Wheel of Fortune ความสัมพันธ์จากที่แย่ๆมันจะดีขึ้นปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางบวกนะคะ Devil 5ถ้วยเรื่องของความสัมพันธ์ที่เคยมี รักซ้อนมือที่3รักสามเส้าอะไรก็แล้วแต่แบบนี้นะคะที่เคยเกิดขึ้น มันยังฝังใจ ไม่คุณก็เขาเนาะเพราะว่าไพ่สลับกันได้นะคะเรื่องนี้ต้องใช้เวลาเยียวยาและความสม่ำเสมอเนาะ เซียมซีไปต่อไม่ไหว ไปต่อไหวสิอดทนนิดนึงคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน Pay attention to the red flags. Playfulness Finance and Career นะคะ การงานจะมีผลนิดนึงต่อความสัมพันธ์ จะเป็นเวลาอะไรบางอย่างนะคะ หรือการเดินทางไกล อยู่ไกล นะคะ จะมีผลนิดนึงในความสัมพันธ์ ไพ่บอกว่าใช้เวลาเต็มที่ นะคะ ใช้เวลาให้เต็มที่ ให้ดีที่สุด เป็นการพิสูจน์ตัวเอง เป็นการพิสูจน์ความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ให้เราช่างสังเกตอารมณ์ของเขา สังเกตความคิดของเขาว่าตอนนี้เขาโอเคหรือไม่โอเค เพราะบางทีเขาไม่ได้พูด ออกมา ไม่ได้แสดงออกมา แต่เขาอยากให้เราแคร์เขานึกออกไหม แต่อยากให้เราเดาเองอะ แต่เขาจะมีสัญญาณอะไรบอกแหละ นะคะ อาการบางอย่าง ซึ่งเราจะต้องเป็นฝ่ายสังเกตเอาเองนะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนคุย สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ ฝั่งของคุณนะคะ 9 เหรียญ 3 เหรียญ ก็ยังคงสถานะคล้ายๆคนโสดนะคะ มีคนคุยแต่ยังชิล ชิลมากๆนะคะ แอบสืบ แอบส่องเรื่องของใครบางคนอยู่ที่เป็นชาวธาตุไฟเด่นมากๆ เมษ สิงห์ หรือธนู ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ มีคนที่คุณจับตาดูอยู่ แต่คนคุยมีไหมก็มีตัวเลือกนะคะ แต่ก็คือยังชิลนะ ยังไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะต้อง commitment อะเป็นไพ่ลักษณะของการแบบชิลไปเรื่อยๆมากกว่า ฝั่งคนคุยที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักของเขา 7 ไม้เท้า 2 ไม้เท้า Tower 9 ดาบ 8 ดาบ ความกังวล ความคิดเยอะ คิดมากนะคะ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรืออยู่ไกลกัน เป็นอุปสรรคสำคัญมาก ทำให้เขาคิดมากนะคะ ไม่ไว้ใจ กลัว เครียด กังวล เขาจะยังไง ไปไหนกับใคร คุยกับคนอื่นหรือเปล่า นั่นนู่นนี่นะคะ คิดเยอะคิดมาก เป็นความรู้สึกที่กังวลไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะ เพราะบางทีเขาอาจจะมีตัวเลือกไง Chariot นะคะ Temperance 5 เหรียญ เขาเป็นฝ่ายเหมือนแบบว่า ต้องขอความรู้สึก หรือ ขอความเมตตาจากเรานะคะ อาจจะเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาเรามากกว่า เป็นฝ่ายให้เรามากกว่า ที่เราจะให้เขานะ คนคนนี้ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบนะคะ เขาชอบ เขาพยายามที่จะปรับตัวเอง หรือเรียนรู้ในความแตกต่าง ระหว่างคุณกับเขา บางคนชัดมากเลยก็คือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่อไปคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Empress 9 ไม้เท้า 6 ถ้วยคุณชอบแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น ชอบเขานะ แต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่คนคนนี้ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อคุณ เพราะว่า คืออาจจะแบบทักมาบ่อยหรือคุยบ่อยหรืออะไรแบบ จะบ่อยมากๆนะคะ ไม่เชิงว่าจะทำให้คุณรำคาญ แต่คุณรู้สึกว่า บางทีมันก็เยอะเกินไปนิดนึง เยอะเกินไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แค่คนคุยเองยังไม่ได้คบกันเลย ทำไมเยอะขนาดนี้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขาอยากจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ เขายอมที่จะตัดขาดจากคนอื่นๆนะ หรือตัวเลือกอื่นๆ ถ้าคุณจะเลือกเขาอะ เขายอมนะคะ ต่อไป บทสรุป The World 10 เหรียญ มีคนที่เขาจริงจังกับคุณแล้วหนึ่ง แต่คุณยังไม่ได้จริงจังกับเขาขนาดนั้น การเริ่มต้น แต่เป็นการเริ่มต้นที่ไปไปมามา ยังไม่ชัดเจนทั้งความรู้สึกของตัวเองด้วยอะไรด้วย มีโอกาสที่ตัวเลือกบางคนในที่นี้เจ็บปวดเพราะเรานะคะ พิเศษกว่าใคร หวั่นไหว เหตุเกิดจากความเหงา Heart to Heart Conversation Retreat นะคะ Forgive and Learning ไพ่บอกว่ารู้สึกยังไงก็บอกเขาอย่างนั้น ถ้าเราไม่ได้ชอบเขา ก็บอกเขาไป อย่าเป็นการให้ความหวังนะคะ อาจจะเป็นเลือกที่จะเดินออกมา หรือเป็นการบอกความรู้สึกเหล่านั้นแล้ว อาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยห่างกันไป แต่เป็นการห่างกันไปที่จะทำให้เขาได้มีโอกาส ได้ไปเจอกับคนที่รู้สึกแบบเดียวกันกับเขา และเราก็มีโอกาสเต็มที่ที่จะได้เจอกับคนที่เรารู้สึก ชอบ และเขาก็ชอบเราเหมือนกัน ในทางเดียวกันนะคะ ในที่นี้เขาไม่ได้เจ็บแค้นเคืองโกรธขนาดนั้น แต่เป็นความเสียใจเฉยๆ Forgive and Learning เป็นช่วงเวลาที่ ได้เรียนรู้อีก ลักษณะอีกหนึ่งลักษณะบุคคลนะคะ หรืออีกความสัมพันธ์หนึ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเอง โอเคค่ะ คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ